เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ อันนี้เราถักมาได้ทั้งหมดแปดสิบ แปดสิบหลักแล้วอะค่ะ ก็จบงาน เขาจะจบอยู่ในช่วง หน้าหน้าสองเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราเริ่มหลังใช่ไหมคะ หลังสอง เราจะจบอยู่ข้างหน้าสอง จบงานก็จะเหมือนเดิมค่ะ ก็ แทงลงไปในโซ่นี้เลย โซ่สามเนี่ยค่ะ แทงลงไป เนี่ยค่ะ อันนี้คือจบงานแล้ว แถวต่อไปค่ะ แถวที่สี่ แถวที่สี่เนี่ยคือเราจะลงลายเดี่ยวให้เขาแล้วค่ะ ลายเดี่ยวก็คือ หน้า หน้า หลังหนึ่ง หน้าหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจนะคะว่าแถวที่สามเนี่ยเราจะลงหน้าหลังหรือหน้าอะไรเงี้ยค่ะ แถว แถวที่สี่เนี่ยเราจะลง หลังหน้าหลังหน้าไปเลยอะค่ะ อ่า โซ่สามก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ พันหัวเข็มนะคะ อ่า อันแรกค่ะ โซ่สามเนี่ยไม่ต้องสนใจนะคะ แรกเราลง อ่า อยู่ด้านหลังเห็นไหมคะ สอง เนี่ยค่ะ หลังสอง เราก็จะลงพันหัวเข็มค่ะ พันหลังก็ อ่า ลงหลักหลังก่อนค่ะ หลังหนึ่ง ค่ะ หลังหนึ่งเสร็จ ต่อไปค่ะ พันหัวเข็ม หน้าค่ะ หน้าหนึ่ง เนี่ยค่ะ เราจะลงหลังหนึ่ง หน้าหนึ่ง อย่างเงี้ย สับไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็น อ่า อันนี้เขาอยู่ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาจะอยู่ด้านหน้าสอง แต่เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ เราลงหลังเสร็จหน้า หลังหน้า ต่อไปเราก็จะเป็นหลัง ค่ะ สั่งแล้วก็หน้าค่ะ หน้าเสร็จแล้วก็ต่อไปหลังค่ะ แล้วก็หน้า เนี่ยค่ะ แถวที่สามอะค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะอยู่หน้าหรืออยู่หลัง เรา เราใช้หลัก อ่า ใช้แถวที่สี่เป็นหลัก ก็คือหน้าหลังหน้าหลังไปเลยอะค่ะ อันนี้หน้าแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็หลังค่ะ ตรงนี้เราจะลงลายไปแล้วอะค่ะ หลังแล้วก็หน้า แล้วก็หลัง ลงหลักหลัง หน้า ลงอย่างเงี้ยค่ะ หน้าหลังทุกหลักเลย เห็นไหมคะ ขึ้นโซ่สามก่อน แล้วก็หลักหลังก่อนค่ะ หลังเสร็จ หลังหน้า หลังหน้า หลังหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังหน้า หลังหน้า ถักแบบเนี้ยค่ะ หลังหน้าอย่างเงี้ย อ่า วนไปจนจบ จบงานเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราหลังแล้วเราก็หน้า ก็คือหน้าหนึ่งหลังหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะลงเป็นลายเดี่ยวให้เขาแล้วค่ะ ลาย ลายตรงลงไปอะค่ะ ไม่ได้ขยายอะไรแล้วอะค่ะ หลังเสร็จอันนี้คือหน้า เนี่ยค่ะ ถักแบบนี้ค่ะ วนไปเลยนะคะ จนถึงจบ อ่า จบแถวเลยนะคะ ถักวนไปเลยนะคะ มาต่อนะคะ อ่า แถวที่สี่เนี่ย อ่า เรา เรา เราเริ่มต้นด้วยแถวหลักหลังใช่ไหมคะ ลงหลังก่อน เนี่ยค่ะ เราจะจบด้วยหน้าเห็นไหมคะ แถวที่สี่เนี่ยก็คือหลังหน้า หลังหน้า หลังหน้าค่ะ ถัก ถักแบบนี้ค่ะ แล้วก็ อ่า จบงาน จบงานก็เขาจะอยู่ด้านหน้า พอเริ่มต้นเราอยู่ด้านหลัง เหมือนเดิมค่ะ จบงานก็ในโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แทงลงไปแล้วก็ดึงออกมาเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ แถว แถวต่อไปค่ะ โซ่สาม อันนี้โซ่สามเป็นหลักนะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาโซ่สาม ทีนี้แถวที่ แถวต่อไปเนี่ย คือเราจะทำตามลายแล้วค่ะ อ่า แถวที่ห้าเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่ห้าค่ะ หลังก็คือหลังเลย หลักหลังเนี่ยค่ะ หลังก็หลังเลย หน้า เนี่ยค่ะ ตามลายเลย หน้าก็คือหน้าเลย ดึงไม่ต้อง ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ถักหลับหลวมๆอะค่ะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็หลัง อันนี้อยู่หลักหลัง เห็นไหมคะ หลักหลังเนี่ย อันนี้หลักหลัง เราก็ลงหลัง อันนี้คือแถวที่ห้านะคะ ตั้งแต่แถวนี้ค่ะ ลงไปจนถึงได้ขนาดความยาวเลยอะค่ะ จะถักแบบนี้เป็นลายอย่างนี้เลยอะค่ะ ตามลายเลย หน้าก็คือหน้าหลังก็คือหลังอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถักแบบนี้ค่ะ ให้ได้ความยาวที่ต้องการเลย เพราะจะไม่มีอะไรยากแล้ว เดี๋ยวจะมาเจออีกทีก็คือตอนทำ ทำตัวพับหมวกอะค่ะ อันนี้คือแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าก็จะทำหน้าหลังหน้าหลังตามลายเลยอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะอ่า ลงไปเป็นหมวกเองอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นหน้าหนึ่งหลังหนึ่ง เวลาเวลาไหมเขาคลายตัวออกค่ะ เขาก็จะสวยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันอีกทีคือทำตรงช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงคั่นหมวกอย่างเงี้ยค่ะ ถักไปให้ได้ขนาดที่ต้องการก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แถวที่ห้าเนี่ยค่ะ ตั้งแต่แถวที่ห้าลงไปก็จะเป็นตามลายเขาแล้วค่ะ หลังก็คือหลังเลยหน้าก็คือหน้า ถักวนไปเลยนะคะ